สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC วันเฉลิมพาเลาะทุกท่านนะครับ วันนี้ มากินข้าวนะครับ บ้าน พี่ชายนะครับ บ้านพี่เต้นะครับนี่พี่เต้นะครับ
ครับผมวันนี้มากินข้าวซุ่มแซวครับ
ครับ
<laughs> นั่งกินแบบบ้านๆพร้อมเด้
มี ครับมีกับข้าวเยอะแยะนะครับ มีส้มตำตำบักหุ่งนะครับ
ครับผม
กินไก่นะครับ นี่กินหลายคนนะครับมานี่ เติมพลังนะครับ เติมพลังนั้นหลังจากที่ไม่ได้เจอ พี่เต้นานเลยนะครับ ผม ตอนนี้ก็เป็นพี่ชายที่เคารพ อีกคนหนึ่งในจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งชอบการพายเรือมากๆนะครับ แล้วก็ทำเสื้อด้วยนะครับ
เฮ็ดเพลงพร้อมครับเดี๋ยวนี้
ทำเพลงด้วยนะครับ มีห้องอัดเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ จะ sample สักเพลง2เพลงนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเพลงอะไรนั้นยังไม่บอกนะครับ
ติดตามครับติดตามติดตาม
เดี๋ยว กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ปักตะไคร่
นี่มากินข้าวด้วยกันนะครับ
ตาสีบวมๆไม่ด้วยครับหากระตื่น
ครับสวัสดีครับ นี่
ดังในจักหน่อยครับผม
ตอนนี้อยู่กันหลายคนนะครับ
มา
เป
บ้านชายโสดครับบ้านชายโสด
็นบ้านชายโสดนะครับ ยังไม่มีครอบครัวนะครับ มีแล้วนะครับ แต่เขาไม่รักนะครับ
แมนครับเขาเล็บพิมพ์ไป
นะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกัน
ครับในห้องอัดครับครับผม
ตอนอัดเพลงนะครับเจอกันตอนอัดเพลงแล้วกันนะครับ ครับ หลังจากที่เรา กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ผมข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเข้าห้องอัดนะครับ ห้องอัด
อนอัวครับสตูดิโอครับผม
อนอัวนะครับ กับ อาจารย์เต้นะครับมือ mix ของเรานะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของผมในวันนี้นะครับ ลองติดตามนะครับว่า
จะล่วงหรือจะรอด
ครับผม <laughs> ว่าเพลงอะไรนะครับ ผมอยู่กับอาจารย์เต้อนอัวนะครับอนอัวสตูดิโอนะครับผมมาใช้บริการกันได้นะครับ
ครับ ครับผม
ติดต่อทางไหนครับอาจารย์
Facebook ก็ได้ครับเต้เมืองนครครับ
ทาง Facebook นะครับ
เข้าไปเบิ่งผลงานอยู่หันครับ
ทางอาจารย์เต้มนครทำเสื้อด้วยนะครับ
ครับผม
เสื้อทีมเรือต่างๆ แล้วก็พายเรือแล้วก็ เป็นงานอดิเรกก็คือห้องอัดนะครับ
ครับ
mix down เพลงอะไรเงี้ยมาใช้บริการได้นะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเจอกันในห้องอัดเลยนะครับผมสวัสดีครับ สู้เด้ออายขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง หัวน้องหากเขา สองเฮาจึงแยกกันยาก หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่ เศร้า